เรื่อง พระราชากับเมล็ดพืช กาลครั้งหนึ่ง มีกษัตริย์ผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความเฉลียวฉลาด เมื่อความคิดของการเกษียณอายุเข้ามาสู่พระราชา พระราชาไม่มีบุตรและธิดาสืบต่อราชสมบัติ ดังนั้นพระองค์ก็เลยประกาศไปทั่วราชอาณาจักรว่าพระองค์จะแต่งตั้งคนใดคนหนึ่งอยู่ในเมืองนี้แหละ เป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์คนใหม่ในไม่ช้านี้ข่าวการค้นหาผู้สืบทอดตำแหน่งของพระราชาทำให้เกิดความตื่นเต้นอย่างมากไปทั่วแผ่นดิน กษัตริย์ถือว่าเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดนโยบายอันชาญฉลาดของพระองค์ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชาติสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชนประชาชนต่างพึงพอใจในการปกครองของพระราชาองค์นี้ พระราชาทรงเรียกชายหนุ่มใน ทั้งหมดในเมืองมาแล้วก็ชุมนุมกันที่พระราชวัง พระราชาก็เริ่มพระราชทานเมล็ดพืชให้แก่แต่ละคน แล้วก็ตรัสว่า นี่เป็นเมล็ดพันธุ์พิเศษมากเราอยากให้ทุกท่านปลูกดูแลอย่างดี และหลังจากนั้นกลับมาที่นี่อีกหนึ่งปีหลังจากนั้น แล้วก็นำสิ่งที่เธอปลูกได้ เอามาแสดงให้ฉันเห็น ฉันจะตัดสินใจเองว่าใครจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของประเทศทุกคนก็ออกไปห้องออกไปจากที่ชุมนุม พร้อมกับเมล็ดพันธุ์นะครับ พวกเขาเมื่อกลับไปที่พักเขาก็เริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วก็พยายามจะปลูกมันด้วยความตื่นเต้นรอให้มันเติบโต หลายเดือนผ่านไป หนุ่มๆหลายคนก็พูดถึงว่าต้นไม้ของเขาเติบโตสวยงามอย่างไรต้นไม้ของเขาแข็งแรงอย่างไร ในบรรดาชายหนุ่มทั้งหมดมีชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเมล็ดพืช ยังไม่ได้แตกหน่อเลย แม้ว่าเขารดน้ำมันทุกวันทำทุกวันเพื่อให้มันเติบโตแต่เมล็ดก็ไม่ได้มีวี่แววจะเติบโตเลย เขาได้ยินแต่คนอื่นพูดถึงเรื่องพันธุ์พืชของเขาว่าสวยงามเพียงใดเติบโตเพียงใดแข็งแรงเพียงใด แต่สำหรับชายหนุ่มคนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หนึ่งปีผ่านไป นับตั้งแต่วันที่พระราชาได้แจกเมล็ดพันธุ์ ชายหนุ่มทั้งหมดถูกเรียกตัวกลับไป ที่พระราชวังเพื่อแสดงผลลัพธ์ของการเพาะปลูกเมล็ดของพวกเขา ชายหนุ่มคนนี้ ที่เรารู้อยู่นะครับ เมล็ดพันธุ์ไม่ได้เติบโตเหมือนคนอื่น เขาก็เลยไม่เต็มใจที่อย่างยิ่งที่จะเข้าร่วมประชุม แต่แม่ของเขายืนยันว่าให้เขาไปที่พระราชวังด้วยสิ่งที่เขามีเพราะความของเพราะความพยายามของเขาเป็นจริงและไม่ต้องอายในสิ่งที่เขาจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเขาปลูกแล้วมันได้หรือไม่ได้อะไร ชายหนุ่มก็เลยกลับไปที่พระราชวังพร้อมหม้อดินของเขาในการรวบรวมหม้อดินวางวางวางอยู่ เขารู้สึกทึ่งมากที่เห็นพืชพันธุ์ที่สวยงามมากมายที่คนอื่นปลูกชายหนุ่มวางหม้อเปล่าของเขาลงบนพื้นขณะที่คนอื่นกำลังหัวเราะเยาะเขา ในสิ่งที่เขาทำเช่นนั้น ชายหนุ่มรู้สึกอับอายมากนะครับที่อยู่ที่นั่นเพราะว่า หม้อของเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกษัตริย์เสด็จมาที่ห้องโถงแล้วก็ตรวจดูหม้อทุกใบ พระองค์ค่อยๆตรวจสอบพันธุ์พืชที่มันมีความต่างกันทั้งหมด หนุ่มๆทั้งหลายก็ยิ้มแย้มกับพืชที่เขานำมานำแสดงให้กับพระราชา ส่วนชายหนุ่มที่นำหม้อเปล่ามา ไม่รู้จะทำไงก็แอบซ่อนตัวอยู่ด้านหลังโดยพยายามจะไม่ไม่ให้มีใครเห็นแต่กษัตริย์พบเขาแล้วก็หยุดมองเขาชั่วขณะหนึ่ง เมื่อพระองค์เดินผ่านไป พระองค์ก็มองชายหนุ่มคนนั้นอีกแล้วก็ต้นไม้ของเขาอย่างละเอียดในหม้อของเขา พระองค์ไม่ได้พูดอะไร พระองค์ก็สั่งให้ทหารของของพระองค์เองพาชายหนุ่มไปที่ห้อง ชายหนุ่มรู้สึกเศร้าใจมากเมื่อพระราชาทรงสังเกตเห็นความล้มเหลวของเขาในการปลูกเมล็ดพันธุ์ เมื่อมาถึงด้านหน้าทหารยามก็ปล่อยเขา ปล่อยให้เขายืนอยู่คนเดียวต่อหน้าคนอื่นๆทั้งหมดที่อยู่ในห้องโถงนั้น ทุกคนหัวเราะเยาะเขา พระราชากลับเรียกชายหนุ่มให้เข้ามาใกล้แล้วก็ยกมือเขาขึ้นแล้วพูดเสียงดังว่า ดูเถิดทั้งทั้งหลายนี่คือกษัตริย์องค์ใหม่ของท่านทุกคนพระราชาก็ได้ตรัสกับทุกคนในห้องว่า เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เราได้ให้เมล็ดพืชแก่ทุกคน เราสั่งให้คุณนำไปปลูกรดน้ำแล้วก็นำกลับมา สิ่งที่คุณไม่รู้ก็คือเมล็ดทุกเมล็ดที่ฉันแจกออกไปนั้นถูกต้มแล้วมันสุกไปแล้วฉันต้มมันไว้ล่วงหน้า เพื่อไม่ให้มันงอกเงย หนึ่งปีที่ผ่านมา พวกคุณทุกคนได้นำพืชนำต้นไม้นำดอกไม้มาให้ฉัน ซึ่งเกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ของพวกคุณ เมล็ดที่ปลูกพืชเหล่านี้ ไม่ใช่เมล็ดที่ฉันให้พวกคุณไปตั้งแต่แรก ดังนั้นพวกคุณ จงมองที่ชายหนุ่มคนนี้ผู้ซึ่งมีความซื่อสัตย์เพียงคนเดียวในหมู่พวกคุณ และพวกคุณรู้แล้วสินะว่าเหตุใดเขาจึงสมควรเป็นผู้ปกครองเป็นพระราชาคนต่อไปของคุณข้อคิดเรื่องนี้ สอนเรารู้ว่า เมื่อคุณได้รับมอบหมายให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือดำเนินการสิ่งใดสิ่งหนึ่งคุณควรทำมันด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความเพียรยังไม่ย่อท้อด้วยความเพียรพยายามจนถึงที่สุดแล้วจงภูมิใจกับผลที่ได้รับไม่ว่ามันจะสมบูรณ์แบบหรือไม่ก็ตาม